ยี่สิบหก อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องถ่ายรูปก่อนนะคะเปิดกล้องถ่ายรูปก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ครูครับกล้องเสียครับ
ครับคนที่กล้องเสียไม่เป็นไรครับ สุวิจักร ได้ยินไหม อันนี้กล้องเสียหมดเลยไหม คุณภาวัฒน์ คุณยิสา ชุติเดช เปิดแป๊บหนึ่ง โอเค เอาแค่นี้นะคะสองครั้งนะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ อีกหนึ่งรูปนะ อ่าหนึ่งสองสาม โอเคปิดกล้องได้เลย ปิดกล้องนะคะไม่ใช่ออกนะปิดกล้องเฉยๆ อ่าสไลด์ครูแขวนได้แล้วนะคะนะสไลด์ อ่างานค้างค่ะ ประเภทวัสดุ เครื่องมือช่างพื้นฐาน สามเรื่องที่สิบห้าคะแนนนะคะ ถ่ายลงในกลุ่มก็ได้ กลุ่มเธอ มีใช่ไหม คนที่ไม่ได้เข้าอ่ะเดี๋ยว เนี่ย แค่เนี้ย สองกับสิบสี่ สิบสี่กับยี่สิบห้านะคะ สุวิจักรเปิดไมค์ได้ไหม พิมพ์แชทหน่อยค่ะ สุวิจักร อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูวิดีโอนะ อ่าอันนี้นะคะวิดีโอนะ วันนี้เราต้องอีกสองอาทิตย์นะคะ วันที่หนึ่งส่งวันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอก่อนนะคะ แป๊บนึงเน็ตมันช้า อ่าได้ยินเสียงไหมคะนี้ เปิดไมค์ตอบเร็วๆได้ยินเสียงไหม วิดีโอ
ได้ยินครับ
โอเคครับ
มันได้ยินนะครูแต่ภาพไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปเหรอ โอเคนั่นเดี๋ยวครูส่งลิงก์นะคะเดี๋ยวเราไปดูช่องแชทนะเดี๋ยวให้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะคลิปวิดีโอนะไปดูเองนะคะ เน็ตกระตุกซะแล้ว อ่าหนูคลิกลิงก์ทางช่องแชทนะคะนะแล้วก็ไปดูเว็บไปดูห้านาทีนะ เดี๋ยวครูรอนะคะ วิดีโอสามนาทีกว่าๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วไหม เสร็จแล้วไหมคะ อ่า ใครเสร็จแล้วกด กดไลค์เลย กดไลค์เลย ใครเสร็จแล้ว ใช่ไหมกดไลค์นี่คือยังดูอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้หลับนะ อ่าเดี๋ยวครูพูดไปคร่าวๆนะวิดีโอนะคะวิดีโอหนึ่งชิ้นนะให้ทำวิดีโอหนึ่งชิ้นขึ้นมานะคะประดิษฐ์อะไรก็ได้นะจากเศษวัสดุเหลือใช้หรืออะไรก็ได้นะคะไม้พลาสติก เอ่อพลาสติกที่เป็นขวดไม้ไอติมไม้อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะ เอ่อในชิ้นงานนะคะจะต้องมีบอกว่าหนึ่งแนะนำตัวสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงชื่อเด็กหญิงเลขที่ชั้นมหนึ่งทับอะไรนะคะแล้วก็บอกว่าชื่อสิ่งประดิษฐ์ที่ตัวเองจะมาทำเนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะคะให้คิดมาด้วยนะ แล้วก็บอกว่าเออมีประเภทของวัสดุอะไรบ้างที่ใช้นะคะเครื่องมือเครื่องมือช่างพื้นฐานที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะวันนั้นเรียนไปสี่ประเภทนะวัดตัดติดแล้วก็เจาะนะคะนะ เลือกออกมาก็ได้นะคะเอากรรไกรหรือเอาคัตเตอร์ก็ได้นะง่ายๆนะคะนะเอาเท่าที่มีนะหรือติดกาวกาวอะไรก็ได้นะคะถ้ามีกาวประเภทเดียวก็ได้ อ่ารูปภาพพร้อมคำอธิบายประกอบในแต่ละขั้นตอนนะคะนะถ้าไม่มีใครถ่ายรูปให้ให้เอ่อถ่ายรูปแต่ละขั้นตอนเวลาทำเสร็จแล้วนะคะมานะ มาแปะเอาไว้นะคะในคลิปวิดีโอนะขั้นที่หนึ่งทำอะไรขั้นที่สองทำอะไรนะคะ สุดท้ายบอกประโยชน์ของชิ้นงานที่ได้นะชิ้นงานเอ่อชิ้นนี้ที่ประดิษฐ์ขึ้นมามีประโยชน์ยังไงนะคะ นะให้มีห้าข้อนี้นะคะทำเป็นคลิปวิดีโอมาหนึ่งชิ้นนะ ทำในไหนก็ได้นะคะโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วแต่เรา งานนี้รวมถึงอาทิตย์หน้าด้วยนะคะนะครูให้เวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะนะอาทิตย์นี้มาเพื่อบอกนะว่ามีข้อตกลงมีคำ ชี้แจงอะไรบ้างนะคะ อ่าทีนี้อันที่สอง ส่งงานผ่านทาง Gmail นะคะส่งงานผ่านทาง Gmail นะ Gmail อยู่ด้านบนนะคะ workkrucom ศูนย์เก้าห้า at gmail dot com นะคะ ขั้นตอนการส่งเดี๋ยวอธิบายข้างๆนี่ก่อนนะดูตามข้อ สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง อันนี้ไปเลยนะคะเข้าไปที่ Gmail ของตัวเองเหมือนตัวเองเข้า Google Classroom ปกติเลยนะคะ จากนั้นให้กรอก Gmail ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วไปคลิกที่คำว่าเขียนเครื่องหมายบวกนะแล้วก็เขียนนะคะรูปที่ได้ก็จะได้เหมือนภาพนะที่เห็นนะคะ ซ้ายมือนะอ่าเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ อ่าขั้นที่หนึ่ง อืม อ่าขั้นที่หนึ่งนะคะสมมุติเราเข้ามาใน Gmail เรียบร้อยแล้วนะคะกรอก Gmail ของตัวเองปกติเลยนะ อ่า Gmail นะคะ นี่หน้า Gmail นะ หน้า Gmail ปกติ มาสังเกตซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้นะ ซ้ายมือตัวเองนะคะ มาที่คำว่าเขียน นะ ซ้ายมือมาคำว่าเขียน อ่ะ เขียนนะคะ ถึง ถึงใคร กรอก Gmail เมื่อกี้ที่ครูให้ไปลงไปนะคะ work K R U โอเค เรื่อง เรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไร วิดีโอสิ่งประดิษฐ์ของ อ่า วิดีโอสิ่งประดิษฐ์ของนะคะ วิดีโอสิ่งประดิษฐ์ของ ของชื่อเอ่อห้องก่อนนะ สมมุติหนึ่งทับสามนะคะ ชื่ออะไร สมมุติชื่อสมชาย เลขที่เก้าสิบนะคะ อ่า ทีนี้มาคลิกที่หนีบด้านล่างนะ คลิปหนีบกระดาษแนบไฟล์นะคะ คลิปหนีบกระดาษแนบไฟล์นะ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ไฟล์วิดีโอที่อยู่นะคะ แล้วกดคำว่าส่งนะ สีฟ้าอันสุดท้ายนะคะ ข้อสังเกตที่ต้องดูให้ดีๆนะ ชื่อ Gmail นะคะ ถ้า Gmail ผิดไป Gmail คนอื่นเลยนะ แล้วก็ชื่อนะคะ วิดีโอสิ่งประดิษฐ์ของอยู่มหนึ่งทับอะไร ชื่อจริง แล้วก็เลขที่นะคะ ใส่มานะ อันนี้ส่งวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมาโรงเรียนแล้วนะคะนะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้มาห้องคอมนะคะนะ อ่าโอเค อันนี้เข้าใจไหมเข้าใจไหมคะอันนี้
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ อ่า ใครไม่เข้าใจบ้างเรสแฮนเลย มีไหมคะ ใครไม่เข้าใจ อ่า ถ้าเข้าใจแล้ว ไปสไลด์สุดท้ายนะคะทำแบบฝึก สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ลงไปเลยนะ นะคะ เดี๋ยวใครไม่ได้มาคลิกลิงก์ทางช่องแชทนะคะ ใครไม่ได้มาคลิกลิงก์ที่ทางช่องแชทนะ อ่า ใครไม่ได้คลิกลิงก์ทางช่องแชทนะคะ กรอกเลขที่นะคะชั้น ข้อที่หนึ่งนะคะ วิดีโอสิ่งประดิษฐ์ส่งวันไหนนะส่งวันไหนนะคะ ข้อที่สองในรายละเอียดในวิดีโอที่ไปดูมาเมื่อกี้นะใครไปดูจริงนะคะอันนี้ต้องตอบให้ถูกนะสิบข้อนะคะ ข้อที่สามช่องทางในการส่งงาน ส่งทางไหนเมื่อกี้ วิดีโอตัวอย่างเป็นสิ่งประดิษฐ์อะไรนะคะ ประกอบด้วยเครื่องมือช่างกี่ประเภทกี่ประเภทนะคะที่ครูใช้ ใช้กาวกี่ชนิด ฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรนะคะ แล้วก็รูปถ่ายรูปเป็ดที่ตกแต่งนะ มีกี่ตัวนะคะ แล้วก็ขั้นตอนมีกี่ขั้นตอน สุดท้ายเลขนะคะสิบข้อนะ ใครเสร็จแล้วกดส่งได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วออกได้เลยไหมครับ
ยังครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกอ่า ใครที่เสร็จแล้วช่วยติดต่อสู่วิจักรให้ครูหน่อยค่ะ อยู่ไหม อยู่ในนี้ไหม อ่าวิชาอื่นก็เข้าเรียนไหมคะ วิชาอื่นเพิ่งเข้าเรียนไหม
บางวิชาก็เข้าครู
บางวิชาก็ไม่เข้า แบบนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ส่วนมากเข้าเรียนเข้าเรียนนี่คือไม่ใช้ได้ไหมหรือใช้ได้ปกติทุกอย่าง
ไม่ปกติเขาก็ไม่เปิดไมค์นะครู
ตามได้ไหมถ้าตามไม่ได้เธอไปเทคชื่อไลน์ก็ได้ค่ะใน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 ไลน์เธอในในไลน์ของเราอ่ะ เดี๋ยวครูตามเองค่ะไม่เป็นไร อ่าโอเคส่วนมากน่าจะเสร็จกันเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวครูซูมถามทีละข้อแล้วกันนะ ข้อที่หนึ่งนะคะส่งงานวันไหน
หนึ่งกุมภาครับ
เอาหนึ่งกุมภาโอเค ข้อที่สองอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะมีอะไรบ้างส่งค่ะส่งทางไหน ส่งทางไหน
Gmail ครับ
เอา Gmail
Gmail ครู Gmail
โอเค อ่าวิดีโอตัวอย่างเมื่อกี้ครูใส่เสื้อสีอะไรคะ จากวิดีโอเมื่อกี้ครูใส่เสื้อสีอะไร
ขาวไหม
สีอะไร
สีขาว
สีขาวสีขาว
โอเคสีขาว มีรูปสัตว์อะไรที่เสื้อครู
หนูเห็นเป็นหมาค่ะ
โอเค เออถูกต้องเป็นหมา
เหมือนเหมือนไซบีเรียนเลยครู
เออเออโอเคโอเคโอเคหมาหมาหมาพอนะคะอ่าโอเคใช้เครื่องมือวัด อ่าไม่ใช่สิใครใช้เครื่องมือช่างกี่ประเภท
สาม
สองค่ะไอ้สามสามสาม
สามประเภทสามสามประเภท
เออสามใช่ไหมสามหรือสองไปเราดู ใช้กาวกาวกี่ชนิด
สาม
สาม
สามชนิด
สาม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 
สามชนิด อ่า ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
ครับ
เหลือง
มีเป็ดกี่ตัว
สี่ตัว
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 สี่ตัวครับสี่สี่สี่ตัว
สี่ตัว มีกี่ขั้นตอน
สิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดขั้นตอน
สิบเจ็ดครับ
กีตาร์อยู่ไหมนี่ กีตาร์อยู่ไหมเดี๋ยวให้กีตาร์ตอบข้อสุดท้าย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ข้อสุดท้ายเลขออกอะไร
ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
ว้าว โอเค ไปพักผ่อนได้ค่ะ ออกไปเลย
ครับคุณครับคุณครู
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับแค่นี้แหละครับ
ครับ
ครูสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ